เรามองว่าเป็นผู้ที่ก้าวพลาดเราติดอาวุธทางปัญญาติดอาวุธทางกายภาพเนี่ยทำให้เขาร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีวิชาชีพติดตัวคนเราเมื่อมีความรู้แล้วก็จะมีสภาพจิตใจสามารถที่จะคิดดีทำดีแล้วก็มี EQ ที่สูงขึ้นตรงนี้ก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีก ชื่อพัสพงษ์ใจคล่องแคล่วนะครับผู้บัญชาการเรือนจำกลางเชียงรายครับก็อยู่นี่มาก็เกือบ2 ปีนะครับมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2566 คือเรือนจำกลางเชียงรายเราเนี้ยได้ก่อตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE เนี่ยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2554 นะครับมาถึงปัจจุบันนี้ก็ 10 กว่าปีแล้วนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับเราก็เน้นตามโครงการพระดำริของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเนี่ยเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาและป้องกันยาเสพติดหลักๆในเรือนจำเราผู้ต้องขังคดียาเสพติดเนี่ยประมาณ 73% ตรงนี้เราก็เชิญชวนแล้วก็ให้ผู้ต้องขังทั้งหมดเนี่ยเข้ามาเป็นเครือข่ายเป็นสมาชิกของ TO BE NUMBER ONE เรากิจกรรมที่เราจะเน้นให้ผู้ต้องขังได้มีการพัฒนาตัวเองแล้วก็มีความผ่อนคลายซึ่งผู้ต้องขังเข้ามาแรกๆนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไงจะเครียดรู้สึกเกิดความเครียดความวิตกกังวลนะครับเราก็จะมีกิจกรรมผ่อนคลายเช่นกิจกรรมนันทนาการต่างๆตามแดนนะครับในแต่ละแดนเราก็จะมีศูนย์เพื่อนใจนะครับในการช่วยเป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ต้องขังทุกแดนนะครับนอกจากนั้นเราก็จะมีกิจกรรมดนตรีสัญจรแล้วก็ยังมีกิจกรรมด้านกีฬานะครับช่วงที่มีเทศกาลต่างๆเราก็จะมีการจัดการแข่งขันกีฬาในนามของ TO BE NUMBER ONE นะครับเราก็นำมาปรับยุกต์ใช้ให้ผู้ต้องขังเนี่ยได้ฝึกวิชาชีพต่างๆด้วยให้เขาได้มีความคิดมีจินตนาการของตัวเองว่าออกไปแล้วเนี่ยเราจะไปทำอาชีพอะไรต่ออย่างเช่นปักผ้าลายปักต่างๆนะครับก็ใช้สโลแกนคอนเซปต์ง่ายๆก็คือเปลี่ยนรอยสักเป็นลายปักนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ผ้าลายปักของเรือนจำกลางเชียงรายเนี่ยก็เป็นที่นิยมของบุคคลทั่วไปนะครับ นอกจากเรื่องของการดำเนินกิจกรรมด้านการฝึกวิชาชีพการนันทนาการนะครับเราก็ยังมีกิจกรรมที่ให้ผู้ขังเนี่ยลดละเลิกยาเสพติดนะครับเราก็จะมีศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดวัตถุประสงค์หลักของเราเนี่ยเราต้องการให้ผู้ต้องขังเนี่ยครับปล่อยตัวพ้นโทษไปแล้วเนี่ยนะครับมีสภาพร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์การที่จะให้สังคมยอมรับนี่เราจะทำไงเรานำผู้ต้องขังสมาชิกของ TO BE NUMBER ONE เนี่ยนะครับไปเป็นจิตอาสาเช่น น้ำท่วมที่ผ่านมาของจังหวัดเชียงรายเรานำผู้ต้องขังที่เป็นจิตอาสาราชทัณฑ์แล้วก็เป็นสมาชิกของชมรม TO BE NUMBER ONE เนี่ยไปช่วยชาวบ้านในการขุดลอก ดินโคลนในบ้านนะครับไปซ่อมแซมบ้านซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยภาคภูมิใจที่ ทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับรู้คุณค่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการช่วยเหลือสังคมเป็นการชดเชยให้สังคมที่ตัวเองทำผิดต่อสังคมมาอย่างนี้ครับ ครับก็อยากจะนำเรียนว่าผู้ต้องขังทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเรามองว่าเป็นผู้ที่ก้าวพลาดมนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์สังคมมีความต้องการเป็นอิสระเสรีแต่สิ่งที่เขาทำมาเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยอาจจะมีสภาพบังคับด้วยสภาวะทางเศรษฐกิจนะครับสภาวะทางจิตใจทีนี้พอมาอยู่ในนี้เรือนจำมีหน้าที่ในการขัดเกลาปรับปรุงแก้ไขเขาสามารถเลิกยาได้เด็ดขาดหนึ่งละสองเราติดอาวุธทางปัญญาติดอาวุธทางกายภาพเนี่ยนะครับคือทำให้เขาร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีวิชาชีพติดตัวในขณะเดียวกันผู้ต้องขังที่เข้ามาอยู่ในนี้ผู้ที่ไม่รู้หนังสือเราก็ มีโครงการให้พี่สอนน้องให้รู้หนังสืออ่านออกเขียนได้คนเราเมื่อมีความรู้แล้วก็จะมีสภาพจิตใจสามารถที่จะคิดดีทำดีแล้วก็มี EQ ที่สูงขึ้นนะครับอยากจะให้ทางสังคมเนี่ยให้โอกาสว่าพวกเขาเหล่านี้เมื่อปล่อยตัวไปแล้วเนี่ยให้เขามีที่ยืนในสังคมมีงานทำมีสภาพแวดล้อมหรือว่ามีญาติพี่น้องให้การยอมรับนะครับสังคมให้การยอมรับตรงนี้ก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีก สำหรับโครงการ TO BE NUMBER ONE นี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับอันดับแรกเลยที่เห็นชัดเลยคือทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยเกิดการผ่อนคลายแล้วก็ที่สำคัญเลยปลูกฝังให้ผู้ต้องขังเนี่ยที่เขาจะออกไปอยู่สังคมเนี่ยให้ลดละเลิกนะสิ่งอบายมุขยาเสพติดทั้งหลายเนี่ยซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยให้สังคมนะครับช่วยให้กับภายนอกเนี่ยได้ลดปัญหาเรื่องยาเสพติดได้มากยิ่งขึ้นนะครับรู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกเป็นสิ่งที่ทำให้ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่กิจกรรมของโครงการ TO BE NUMBER ONE เข้ามาส่งเสริมให้เรือนจำมีเครือข่ายของเรือนจำด้วยกันแล้วก็เรามีเครือข่ายของทั้งในจังหวัดแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยมีโลกทัศน์กว้างขึ้นนะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบคุณนะครับโครงการ TO BE NUMBER ONE นะครับในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับที่พระองค์ท่านได้เห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้วก็ขยายนะครับเข้ามาสู่เรือนจำเราทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยนะครับที่ ติดยาเสพติดหรือว่าเกี่ยวข้องยาเสพติดเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็มีจิตใจที่มุ่งมั่นที่จะออกไปสู่สังคมที่จะไปพัฒนาสังคมแล้วก็ที่สำคัญคือมีจิตสาธารณะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันข้างนอกนะครับเป็นสิ่งที่ รู้สึกเป็นเกียรติและก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากครับ